พามาเบิ่งมันเผาเนาะค่ะเนาะ มันเผาบ้านเฮา ขาวขาวเนาะค่ะเนาะ ยายใสบ่เคยเห็นมันเผาสีขาวแบบนี้จักเทื่อ เห็นแต่ออกครีมๆ อันนี้ขาวสะอาดงามค่ะ หัวใหญ่ๆ ก็บ่รู้ว่าจะหวานกรอบบ่เนาะ เฮาก็ต้องลองเบิ่ง น้องให้มาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมารีวิวให้เบิ่งค่ะ
ทุกคน สวัสดี
อ๋อ สวัสดีค่ะ น้องเอิญเอิญ โอ้ น้องเอิญอยากมีส่วนร่วม
ไก่
ไก่อะไรลูก กินดีๆ ค่ะ ทำดีๆ ค่ะ ดีๆ ค่ะ ดีๆ เออ สีขาวงามเนาะค่ะเนาะ มีมาแอนบักนัดนำค่ะ บักนัดหัวใหญ่ๆ เอาไว้อีกจักมื้อสองมื้อก่อนเนาะ ให้เขาฉ่ำๆ ก่อนค่อยกิน ถ้าบ่ฉ่ำมันสิออกรสส้ม
เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ
ออกส้มคัก ต้องให้ฉ่ำจักหน่อยก่อน ขอบคุณค่ะ พาเพื่อนๆ มาเบิ่งค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามยายใส ให้กำลังใจเรื่อยๆ มาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ